โอเคครับผมวันนี้ก็มาเจอคลิป แนะนำวิธีการเอาสายเข้ารอกนะครับ ที่ว่าแน่นๆเลยนะครับผม ที่ผมตามที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะนี่เอารอกที่ผมซื้อมาใหม่เนี่ยครับ เข้าไปในที่ ตัวคันเรียบร้อยนะครับ หมุนให้แน่นนะครับผม แล้วก็เอาสายลีดที่เราจะใช้ครับสาย PE ที่เราจะใช้อะเข้ามาที่ รอกมาสักห่วงหนึ่งก็ได้สองห่วงก็ได้แล้วก็ดึงไป ทำให้สายมันไม่บิดนะครับแล้วก็มีกรรไกร มีผ้ามาเพื่ออะไรครับเอาไว้ดึงสายให้มันตึงครับเวลาเข้านี่เข้าสปูนนี่ มันจะได้ตึงนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ตึงนี่เวลาที่เราตีนะครับสายมันจะ เข้าไปแทรกอยู่ข้างในนะครับดึงนะครับตีขาดกลางอะไรบ้างครับ พยายามดึงให้มันแน่นครับให้มันแข็งๆเลยนะครับให้มันเต็มรอกให้มันแน่นๆเลยนะครับ โอเค เอาแบบ ใช้แล้วแน่นๆนี่คือเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำ อย่างแรกนี่ครับ ปลดสปูนออกมาก่อน ปลดสปูนออกมาก่อนเลย นี่ เอามาวางไว้นี่วางไว้ นี่ เอาสายนะครับสอดเข้ามาในนี้เลยนี่ สอดเข้ามาในนี้แล้วก็ออกมา สอดเข้ามานี่ ให้รูนี่เกี่ยสายแล้วก็ออกมานี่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  แล้วก็เอาวางไว้ นี่ โอเค โอเคมาตามต่อนี่ ก่อนอื่นเราเอาสปูนออกมาข้างนอกแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มัดสายให้ไปเป็น ปมกันนี่ แบบนี้ นี่ แบบนี้นะครับ ขวาทับซ้ายนี่ บิดเข้ามาแบบนี้ นี่ดึงประมาณนี้ แล้วก็เอาสายที่ นี่แบบนี้ เอามาสอดใต้ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเชือกตัวนี้เข้าไปในรูนี้ นี่ เข้าไปในรูนี้นี่ลักษณะนี้ มันก็จะรูดได้นี่แบบนี้ แบบนี้ได้นะครับนี่ ทีนี้ต่อก็คือเราจะเพิ่งดึงแน่นนะครับแล้วก็ เอาสปูนเข้ามาแบบนี้ นี่แบบนี้แล้วก็ หมุน1รอบ2รอบ3รอบ4รอบประมาณ4รอบ ให้มันแน่นนะครับแล้วก็ดึง ลูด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  แน่นเลยที่นี่ นี่ลักษณะนี้แน่น กดสายให้มันแน่นนี่ โอ้แน่นมากครับผม แน่นมาก ดึงให้แน่นทั้งสองฝั่งนะครับหรือ คีมมาดึงก็ได้ โอเค ดึงทั้งสองฝั่งแล้วก็ดึง แน่นละ โอเคตามต่อครับนี่ก็ตัดนะครับผมดึงให้แน่นละ นี่ดึงให้แน่นแล้วก็ตัดเหลือประมาณสัก5 มิลประมาณนี้ตัดเลย ลักษณะนี้ ประมาณนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะฟาดอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเรากอเข้าไปเนี่ยมันก็จะทับสายดีดมันจะทับเองนะครับหรือหาอะไรติดไว้นะครับ นี่ เอาเทปติดไว้นะครับก็ดีนะครับผมโอเคครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็ตัดเรียบร้อยอันนี้ก็ถ้ากลัว มันจะ ไม่ลง แน่นก็ให้เอาเทปใสมาติดไว้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะกอให้มันเต็มไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา เทปใส แปะเลย แปะเลยให้มันแน่นไปเลย โอเค นี่ลักษณะนี้ เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ ดึงสายคืนเข้าไปครับคืนเข้าไป นี่ลักษณะนี้ครับแล้วก็เอาสปูนเข้าไป ดึงให้มันอยู่ นี่เข้าไปแล้วนี่ ดึงสายสปูนเข้าไปข้างในเรียบร้อย แล้วก็เรา ใส่สปูน คืน ใส่สปูนคืน บิด ปึ๊บแน่น ปล่อย โอเคลักษณะนี้ก็ ใช้ได้โอเคแล้วก็กรอ เรากรอต้องดึงสายตัวนี้ให้แน่นนะครับกรอนะครับ ตัวนี้นะ ทำไมต้องมีผ้านะนี่ครับเพราะผมต้องใช้ ผ้านะครับมันเดี๋ยวผมจะ ถ่ายวิดีโอระยะสูงๆ นี่ต้องใช้ผ้าดึงให้แน่นๆนะครับมันจะได้แน่นๆครับ นี่ลักษณะนี้ ดึงให้แน่นๆนะครับ ทำไมสายมันดังนะเพราะว่าสายมี น้ำยาเคลือบสายไว้นะครับมันก็เลยดังนะครับ กอเลย ยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับ โอเคครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยนี่ PE3 ยี่ห้อวูฟนะครับใส่เต็ม อาจจะล้นนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเวลาที่มันเจอตีไปสักพักเดี๋ยวมันก็สายก็หดนะครับผมก็จะ ใช้ ดึงไปอีกมันก็จะพอดีนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมตีได้ครับผมแต่ว่าถ้าแนะนำก็ ตัดออกให้มันพอดีก็ดีนะครับผม โอเค ลักษณะนี้ก็โอเคสวยๆเลยเดี๋ยวผมจะ มีอีกคลิปหนึ่งแนะนำวิธีมัดสายหน้าครับผมต่อก็ช็อคสายลีดนะครับผมโอเคช็อคลีดนะครับ ต่อก็ PE ประมาณนี้โอเคครับสวัสดีครับ